ค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่วัดถ้ำดินเพียง ตำบลผาตั้ง อำเภอนิคม จังหวัดหนองคายค่ะ เรามาพิสูจน์นะคะ พิสูจน์ว่าในถ้ำพญานาคที่เขาร่ำลือกันว่าทอดยาวไปถึงฝั่งลาวเนี่ยทางใต้น้ำโขงเนี่ยมีจริงไหมนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าเราไปไม่ถึงแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ เราเดินไปแค่เท่าที่เราเดินได้นะคะ เพราะข้างในเนี่ยต้องใช้ไกด์นำทางด้วยนะ จะมีไกด์นำทางเข้าไปนะคะ เพื่อไม่ให้เราหลงเพราะว่าในนั้นอาจจะมีแบบมีหลายช่องนะคะ หลายทางเข้าหลายทางออกไม่งั้นเราจะหลงได้นะคะ เรามาดูด้านบนของถ้ำก่อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบันไดนะคะ ซึ่ง เป็นเป็นทางขึ้นเป็นทางลาดนะคะนะ ก็จะมี พญานาคสีเงินกับสีทองนะคะ ที่เขาสร้างไว้นะ เป็นแบบเหมือนตามทางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะเป็นบันไดเลยนะคะ อันนี้ก็จะมี สร้างเป็นพญานาคนะคะ ตัว ลักษณะของลำตัวจะเป็นสีดำนะคะ สีน้ำตาลดำเนาะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันค่ะนะคะ ว่าด้านล่างเนี่ย ภายในถ้ำนะคะ หน้าปากถ้ำที่เขาใช้ชื่อว่าถ้ำดินเพียงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่จริงๆแล้วคำว่าดินเพียงหรือเพียงดินเนี่ย มาจากการที่ปากถ้ำเนี่ยอยู่ระหว่างดินค่ะ อยู่ระหว่างพื้นดินเลยเสมอพื้นดินเลยนะคะค่ะนะเดี๋ยวค่อยๆเดินลงมานะคะค่ะ ก็ด้านล่างก็จะมี ที่เขาให้เช่าบูชาวัตถุมงคลค่ะเนาะรายได้ก็เข้าวัดนะคะ เพื่อที่จะบูรณะ ศาลานู่นนี่นั่นของทางวัดนะคะ เนาะอันนี้ด้านล่างนะคะนี่จะให้เช่าบูชาค่ะ นะคะแล้วก็ก่อนจะลงไปเราก็ต้องกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าก่อนค่ะ อยู่ทางนี้ นะคะ แล้วอันนี้คือปากถ้ำนะคะ อ่าอันนี้คือปากถ้ำนะคะ ที่บอกว่าเสมอพื้นดินนะคะ ก็จะต้องแบบเดินลงไปนะคะ เดินลงไปแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีน้ำนะคะ สูงประมาณตะตุ่มค่ะ นะคะ สูงประมาณตะตุ่ม สวยค่ะทางเข้าก็สวยนะคะค่ะ ก็สูงประมาณตะตุ่มเราก็จะเดินเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะมีไกด์นำทางเราเรารอไกด์ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปดูด้านล่างของถ้ำค่ะ ว่ามีความสวยงามแล้วก็มีเอ่อมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีพลังขนาดไหนนะคะค่ะ ก็วันนี้วัดนี้นะคะเป็นวัดที่ สิบหก ของทัวร์บุญแม่ลูกนะคะ แม่ลูกทัวร์บุญของเฟิร์นแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้า พรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับนครปฐมแล้วนะคะ แต่คืนนี้เราจะไปนอนวัดค่ะ ที่วัดหนองหลุบนะคะ วัดหนองหลุบเนี่ยเป็นวัดที่ สิบเก้า ของเฟิร์นนะคะ วัดหนองหลุบ จังหวัดขอนแก่นค่ะ จะไปถือศีลแปดนะคะ ที่นั่นแล้วก็ คือนอนที่นั่นหนึ่งคืนนะคะ เป็นถือศีลอุโบสถนะคะค่ะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ อ๋อเดี๋ยวจะไปวัด โพชัยศรีค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อนาคค่ะ แล้วก็ไปที่ วัดรอยพุทธบาท บัวบกค่ะนะคะ อยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรค่ะนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ